สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิชา จันแดงค่ะได้รับรางวัลประเภทเด็กและเยาวชนนะคะ ด้านการพัฒนาสังคมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนค่ะ ค่ะ ก็จากการที่ได้รับรางวัลนะคะ เนื่องจาก หนูเนี่ยเป็นสภาเด็กและเยาวชนค่ะ โดยทำงานด้านสภาเด็กและเยาวชนมาตั้งแต่ปี 2562 ค่ะ เป็นทั้งสภาเด็กเทศบาลอำเภอ และก็สภาเด็กจังหวัดค่ะ โดยได้ทำกิจกรรมการจัดโครงการต่างๆนะคะ ให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการด้านยาเสพติด ด้านการตั้งครรภ์ไม่พร้อม หรือว่าด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์เด็กในปัจจุบันค่ะ ได้มีการทำงานเป็นคณะทำงานของสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ ได้เข้าร่วมการประชุมเพื่อวางแผนและก็พัฒนาการทำงานของสภาเด็กเยาวชนแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนเด็กและเยาวชนไทยทุกคนนะคะ มาร่วมกันเป็น ทำความดีเพื่อสังคมไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสภาเด็กและเยาวชน หรือว่าจะจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งหรือว่ารางวัลอะไร เราสามารถทำดีได้โดยเริ่มจากตัวเราเองค่ะ ขอบคุณค่ะ